สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ที่แสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือสองเต็นท์รถยนต์ที่มีสาขาทั่วประเทศครับ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันครับ กับโปรโมชั่นออกรถวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนฟรีทุกค่าใช้จ่ายใช้เงิน เจ็ด บาทได้ทุกอาชีพครับ สนใจคันไหน inbox เข้ามาคุยกันวันนี้เราอยู่กันที่สาขาหนึ่งครับ ถนนเอกชัยนะครับ รถรวมด้านหลังเนี่ยเป็นร้อยคันเลยนะครับ แต่วันนี้จัดดันให้ไวเลยนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยครับพร้อมๆกันเลย ขอคันนี้ก่อน เอ็ม จี นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน ครับ ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนนะครับ สวยมากคันนี้เป็น two-tone sunroof สีเหลืองดำนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ล้อแม็กครบหมดนะครับ ตัวท็อปสุดนะฮะ สวยมาก มาต่อกันที่นี่ครับ คันนี้ทีเด็ดเลยแอททาดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์พันเดียวนะ เอาทะเบียนไปเช็คศูนย์เลย เลขไมล์พันเดียวนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน กลางๆ วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อน สวยมากนะครับ คันนี้ซีรีส์เจ็ด บี เอ็ม ขออนุญาต ขายแบบไม่มีโปรคันเดียว ขายแค่ สามแสนสามหมื่น บาทพอ บี เอ็ม นะฮะ ต่อไปครับ คันนี้ Avanza นะครับ คันนี้ตัว Touring นะครับ ปี สิบหก นะครับ Touring ปี สิบหก นะครับ สวยมาก ออโต้นะ สวยมาก สวยมากนะครับ Touring ปี สิบหก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ ป้ายแดงเท่าไหร่ โอ้โห เหลือ สามเก้าเก้า ผ่อนเดือนละ แปดพัน ครับ วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน แล้วซื้อวันนี้ ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลย ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง รับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปีนะครับ เซียสครับ ปี สิบหก สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพัน ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนให้ล้อแม็กด้วยนะครับ สวยมากนะฮะ สวยมาก เดี๋ยวมีรถกระบะด้วยนะครับ เนี่ยแหละข้างหลังเพียบเลยนะ แต่วันนี้เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ ซี อาร์ วี ครับคันนี้ ปี สิบสอง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนเช่นเดียวกัน ออสซิสฮะ ออสซิสครับคันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ออโต้เบาะหนัง แอร์แบ็กนะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาท แล้วซื้อวันนี้ปีหน้า ค่อยผ่อน ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยอาชีพไหนเข้ามาคุยกันนะ แล้วก็เซียสครับคันนี้ปี สิบเจ็ด สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ขออธิบายก่อน คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ คันไหนเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ นะครับ คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนนะ มิลาดครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หน้าใหม่ปี ยี่สิบ นะฮะ ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อน ผ่อนเดือนละ แปดพัน ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะฮะ อ่ะ เงินสดอีกหนึ่งคันครับ ซี อาร์ วี ขายถูกที่สุดในเว็บ ศูนย์สาม นะครับ เบาะหนัง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จะผ่อนก็ได้นะ ผ่อนก็ประมาณเดือนละ สี่พัน นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้ สวยมากครับ สวยมาก อ่ะ นะครับต่อกันที่นี่ฮะ แคปติว่าปี สองพันสิบ ครับดีเซลนะคันนี้เครื่องดีเซลนะ สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนนะฮะ นี่ครับโคโลราโดปีสิบแปดทีเด็ดเลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะทีเด็ดให้หน่อยคันนี้ล้อแม็กเวลขอบยี่สิบมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ สองหมื่น นะ มือเดียวป้ายแดงนะครับรถสวยเดิมหมดรับประกันโครงสร้างนะฮะคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนและแถมเงินกลับบ้านอีก สองหมื่น นะครับมาต่อกันที่ เอ็ม จี อันนี้ยังไม่ล้างเลยเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ Xpander iSmart สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed ปุ่มสตาร์ทท็อปสุด นะครับป้ายแดง หกเจ็ดแสน วันนี้รถใช้แค่ สองสามหมื่นโลเหลือ สี่แสนกว่าบาทซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีครับเอาไปเลย Ford Ranger ปีสี่ยกสูง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์สองปีนิสสันนาวาร่าปีสิบหกครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ แปดพัน ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนประกันชั้นหนึ่งแถมจัดโอนแถมรับประกันเครื่องเกียร์อีกห้าปีเชฟโรเลตโคโลราโดปีสี่คันนี้ให้ล้อเวลนะครับ open cab เครื่อง สองพันห้าร้อย แอล ที เอาไปที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ปลายแต่ซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้านะครับวีโก้ครับศูนย์เก้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หกพัน แล้วปีหน้าค่อยผ่อนให้ล้อให้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วย แคปเปิดได้นะ แคปเปิดได้ดีเซล สองพันห้าร้อย ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อน เชฟคูด สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พัน และซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าใครไม่เอาขับฟรีถึงปีหน้าทำเป็นส่วนลดทำเป็นเงินสดกลับบ้านได้หมดนะครับแล้วก็ อาเวนซ่า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองพันสิบผ่อนเดือนละ ห้าพัน ซื้อวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนเช่นเดียวกันครับมาต่อกันที่ออสซิสครับคันนี้ปีสิบสี่ สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน แล้วก็ซื้อวันนี้ ปีหน้าค่อยผ่อน โอ้โหไมล์แสนเดียวสวยมากนะครับแอร์แบ็กวอลมัตินะครับขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติม inbox มันได้เลยนะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า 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 นะฮะ เบนซ์นะคันนี้ ซี สามห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ หนึ่งล้าน หนึ่งแสน เก้าหมื่น บาทเท่านั้นป้ายแดงสองกว่านะ ปีสิบแปดนะมือเดียวป้ายแดงนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับคันนี้อย่าหาอย่างนั้นเลย ปีหน้าค่อยผ่อนเอาไปช่วยค่างวดด้วยนะครับหรือทำดอกเบี้ยพิเศษแบบสองกว่าอะไรเงี้ยได้หมดนะครับข้างหลังเพียบเลยนะครับ นะครับเนี่ยฮะ เพียบเลยอย่างนี้ผ่อนสี่ห้าพันนะครับนะครับเยอะมากนะครับด้านหลังนะฮะ นะครับเต็มแผงเลยแต่วันนี้ขอเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันเพราะข้างหลังเนี่ยจะเป็นรถที่ยังไม่เสร็จนะครับนะครับตากล้องซูมนิดนึงนะยกสูงซูมนิดนึง นะครับข้างหลังก็คือเป็นรถที่เพิ่งลงเทรลเลอร์มานะครับก็ยังเก็บงานอยู่ต้องล้างอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากไว้นะฮะสำหรับแสงอรุณต้องหาให้คุณมากรถมือสองครับวันนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโปรโมชั่นเราก็ออกรถวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนทุกคันนะครับ สิบสองสาขาบวกสองนะครับทั่วประเทศนะครับสำหรับสาขา อุบลและนครพนมครับเร็วๆนี้นะครับทั่วประเทศเลยครับเหนือใต้ออกตกอีสานนะครับภาคกลางเสาร์นี้มีความสุขมากๆทุกท่านนะครับฝากติดตาม Facebook นะครับ YouTube ไลน์ แอด TikTok พิมพ์เลยฮะแสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากหรือสองครับเฮีย standby อยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยฮะตอนนี้ล่ำลาไปก่อนเบอร์โทรด้วยครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า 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 มีส่วนมากทุกท่านนะครับสวัสดีครับ